สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเช้าๆบรรยากาศดีๆแบบนี้กับผมเช่นเคย เอฟชนายุทธแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ เรามาตามข่าวสารกันหน่อยครับล่าล่าสุดนะครับทางคาร์โล อันเชลอตติได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องลูกรักอย่างวินิซิอุส จูเนียร์นะครับ คาร์โล อันเชลอตติครับเน้นย้ำถึงความสำคัญของวินิซิอุส จูเนียร์ต่อเรอัลมาดริดแม้ว่าทางวินิซิอุสเองไม่ได้อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็ตาม อันเชลอตตินะครับกุนซือของเรอัลมาดริดครับกางปีกปกป้องวินิซิอุส จูเนียร์หลังทางที่วินิซิอุส จูเนียร์ครับตกเป็นเป้าเล่นงานจากสื่อบราซิลจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่กับทีมชาตินะในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนอเมริกาใต้รอบคัดเลือกก่อนเกมจะเยือนเรอัลโซเซียดาดบนเวทีลาลิกาสเปนวันนี้นะครับ ฉะนั้นของวินิซิอุส จูเนียร์เขาถูกสื่อสเปนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์กับสื่อ อี เอส พี เอ็น ก่อนหน้านี้ว่าสเปนไม่ควรรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ หากไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติที่เกิดขึ้นในประเทศได้ ก่อนที่ทางวินิซิอุสเองจะถูกสื่อที่บราซิลครับรุมจ้วกเลยหลังการทำผลงานย่ำแย่ในเกมที่เจอกับเอกวาดอร์แล้วก็ปารากวัยในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก โซนอเมริกาใต้รอบคัดเลือกซึ่งนักเตะเล่นไม่ดีเหมือนกับตอนฉายแววเด่นกับทางเรอัลมาดริดแต่อันเชลอตติครับออกมาปกป้องลูกรักคนนี้นะครับ ฉะนั้นของอันเช่บอกว่า เขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดแต่เขาเป็นคนสำคัญกับเรามาก เราไม่รีบร้อนทีมทำประตูได้และเขาเป็นคนสำคัญสิ่งสุดท้ายคือผมกังวลคือเรื่องของวินิซิอุสเขาทำงานได้ดีเสมอและทุ่มเทเต็มที่ ผมมีความสุขมากกับสิ่งที่เขาทำ ผมไม่คิดว่าทุกคนจะฟิตเต็มร้อยเสมอไป หนึ่งในเหตุผลที่สื่อจับจ้องวินิซิอุสมาจากข่าวที่ว่าสโมสรในซาอุดิอาระเบียสนใจเขาโดยเฉพาะอันอาลีแต่อันเช่เชื่อว่ามันจะไม่ป่วนสมาธิของอ่าวินิซิอุสเอง ผมไม่รู้ว่ามีข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียยื่นเข้ามาหรือเปล่าผมคุยกับเขาเป็นประจำเราไม่คุยกันเลยเรื่องนี้ วินิซิอุสรักการเล่นฟุตบอลมากดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนอกสนามมันจะไม่ดีและมันจะไม่มีความดึงดูดใจจากเขาแนวคิดของเขาเขาควรจะทำมันดีที่สุดนั่นคือการเล่นฟุตบอล เมื่อถูกถามเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของวินิซิอุสกับทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกเนี้ยที่วินิซิอุสแก้ตัวว่าเขาเล่นได้ดีในยุโรปมาจากบอลเคลื่อนที่ช้ากว่าในอเมริกาใต้ทางอันเชลอตติเองก็ชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่า คำอธิบายที่ผมพบก็คือปัญหาของบราซิลซึ่งผมไม่อยากพูดถึงมัน มันเป็นปัญหาทั่วไปพวกเขากำลังประสบปัญหาในการค้นหาเวอร์ชันที่ดีที่สุดของพวกเขามันไม่ใช่ปัญหาของวินิซิอุสแต่มันเป็นปัญหาทั่วไปเรามีความสุขกับวินิซิอุสนะเขาไม่ได้อยู่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาไม่มีใครสามารถทำได้ดีตลอดเวลา แต่เราไม่สามารถลืมได้ว่าต้องขอบคุณวินิซิอุสที่ทำให้เราคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกสองสมัย เราต้องรักวินิซิอุสให้มากๆที่เรอัลมาดริด อันนี้คือสิ่งที่คาร์โล อันเชลอตตินะครับได้เปิดใจออกมาพูดปกป้อง วินิซิอุส จูเนียร์นะครับบอกว่าถึงไม่ใช่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแต่เขาคือคนสำคัญของทางเรอัลมาดริดนะครับ อ่ะก็พูดประมาณนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะครับโอ้โหเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับก็ให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาก็สักทีแหละครับเป๊ป กัวร์ดิโอล่ายอมรับว่าดีใจนะที่แมนซิตี้ได้ฤกษ์พิจารณาคดีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทง เป๊ป กัวร์ดิโอล่ายอมรับว่าตัวเองดีใจที่การพิจารณาคดีข้อหาฝ่าฝืนกฎการเงินของแมนซิตี้นั้นจะได้เริ่มต้นขึ้นในวันจันทร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ ทางแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้ครับต้องเผชิญกับข้อกล่าวหามากถึงหนึ่งร้อยสิบห้าข้อจากการบริหารในช่วงเวลาเก้าปีที่ผ่านมาซึ่งในขณะนั้นสโมสรกำลังพยายามสร้างชื่อให้ตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ของวงการฟุตบอลอังกฤษ การพิจารณาข้อกล่าวหานี้จะดำเนินการโดยคณะกรรมการอิสระซึ่งประกอบไปด้วยผู้พิพากษาสามคนที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นโดยทนายความซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการตุลาการของลีก แมนซิตี้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้และเป๊ป กัวร์ดิโอล่าเองได้กล่าวเมื่อวันศุกร์ว่าเขายินดีกับโอกาสที่จะล้างมลทินให้กับสโมสรการพิจารณาคดีจะจัดขึ้นแบบปิดและคาดว่าผลการตัดสินจะมีการประกาศในปีหน้า เป๊ปก็กล่าวในแถลงข่าวบอกว่า ผมดีใจที่มันจะเริ่มขึ้นในวันจันทร์นี้ผมรู้ว่าจะมีข่าวลืออีกมากออกมา เราจะได้เห็นกันผมรู้ว่าผู้คนกำลังอยากเห็นอะไร ผมรู้ว่าพวกเขาคาดหวังอะไรกัน ผมรู้ว่าผมได้อ่านอะไรมาหลายปีแล้ว ทุกคนจะยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดดังนั้นเราจะได้เห็นกัน อันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับได้ออกมายอมรับว่าดีใจมากๆนะ ที่ได้ฤกษ์งามยามดีพิจารณาคดีหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงนะครับ เป๊ปก็ยังพูดต่อครับยอมรับว่าต้องดูลิเวอร์พูลหงแดงให้มากขึ้นศึกษาแนวทางการนำทีมของอาร์เน่ สล็อตนะครับ เป๊ป กัวร์ดิโอล่ากุนซือของแมนซิตี้ยอมรับว่าเขาต้องชมเกมของลิเวอร์พูลมากขึ้นกว่าสมัยของเจอร์เก้นคล็อปนะเพื่อศึกษาแนวทางฟุตบอลที่อาร์เน่ สล็อตใช้ กุนซืออย่างเป๊ปเองขับเคี่ยวกับคล็อปตลอดช่วงแปดปีที่ผ่านมาทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งสองคนจะรู้จักฟุตบอลของกันและกันเป็นอย่างดี นอกจากนี้พวกเขายังเคยประชันฝีมือกันในบุนเดสลีกาด้วย ยังไงก็ตามคล็อปอำลาจากลิเวอร์พูลแล้วจะไม่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าจะต้องกลับไปชม footage ของพวกเขามากขึ้นเพื่อศึกษาแนวทางของอาร์เน่ สล็อต เป๊ปเองก็บอกกับ Sky Sports เขาบอกว่า เวลาผมเจอสโมสรใหญ่ๆในแชมเปี้ยนลีกที่ผมไม่รู้จักฟุตบอลของพวกเขาพวกพวกเราเนี่ยจะต้องศึกษาให้ดีผมได้ดูพวกเขามากกว่าเวลาเจอกับอาร์เซนอลยกตัวอย่างนะ แน่นอนว่าผมก็อยากดูอาร์เซนอลเยอะๆแต่มิเกลอยู่กับทีมมา สี่ถึงห้า ปีแล้วก่อนหน้านั้นก็เจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูล แล้วจากนี้ผมต้องดูลิเวอร์พูลมากขึ้นเนื่องจากอาร์เนสล็อตผมไม่รู้แน่ชัดว่าพวกเขาเล่นแบบไหนแต่ในสมัยเจอร์เก้นคล็อปนั้นรู้ไส้รู้พุงกันหมดมากกว่านี้เลย ตอนผมอายุยังน้อยกว่านี้ผมดูฟุตบอลมากกว่าตอนนี้เยอะ ตอนนี้ผมขี้เกียจมากขึ้น ผมคิดว่าผมดูมากพอที่จะเข้าใจว่าคู่แข่งอยากเล่นแบบไหน ผมพยายามจะเลือกวิดีโอที่เหมาะสมไปเปิดให้นักเตะดู โน้มน้าวให้พวกเขาทำแบบไหนเพื่อพยายามเอาชนะคู่แข่ง แมนซิตี้ครับจะพบกับลิเวอร์พูลครั้งแรกของฤดูกาลในเกมที่ต้องเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ และนัดที่สองจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าออกมายอมรับว่าต้องดูลิเวอร์พูลให้มากขึ้น เพื่อจะศึกษาการทำทีมของทางอาร์เน่ สล็อตนะครับ ตามกันต่อเลยครับของพี่หมากอองโตรนี่มาเซียลนะครับ ล่าสุดด้านของเปอร์ตี้นะครับเราให้มาเซียลถามตัวเองอยากเป็นนักฟุตบอลต่อหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นของเอ็มมานูเอลเปอร์ตี้นะครับตำนานแข้งทีมชาติฝรั่งเศสเชื่อว่าอองโตรนี่มาเซียลเนี่ยต้องถามตัวเองว่าเขายังมีความปรารถนาที่อยากจะเล่นฟุตบอลต่อไปหรือเปล่าตอนนี้ ช่วงเวลา เก้า ปีของมาเซียลในฐานะผู้เล่นของแมนยูนั้นได้จบลงไปแล้วในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากหมดสัญญากับแมนยูนะ ยังไงก็ตามครับศูนย์หน้าวัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยยังคงไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ในตอนนี้เลย มีรายงานบอกว่ามาเซียลเกือบจะเซ็นสัญญากับฟลาเมงโกทีมจากบราซิลแล้วแต่ด้วยค่าเหนื่อยที่เขาเรียกร้องนั้นทำให้ดีลเนี่ยมันล่มลงไปในท้ายที่สุด ทางด้านของเปอร์ตี้นั้นรู้สึกเห็นใจดาวยิงรุ่นน้องอย่างมาเซียลนะครับและชี้ว่าปัญหาภายในทีมของแมนยูในช่วงที่ผ่านมาเป็นสาเหตุที่ทำให้อนาคตของมาเซียลนั้นไม่ประสบความสำเร็จ แต่ยังไงก็ตามครับแข้งแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับอย่างเปอร์ตี้ยังคงไม่พอใจที่มาเซียลนั้นยังคงไม่สามารถหาทีมใหม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ตอนนี้ เปอร์ตี้เองได้กล่าวในรายการของ The L'Equipe โดย Talksport นะครับบอกว่าว้าวผมจำไม่ได้ว่าครั้งสุดท้ายที่เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงในสนามและทำผลงานได้ดีคือตอนไหน เขาได้รับบาดเจ็บมากมายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่เมื่อคุณมองดูความมั่นคงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมไม่แปลกใจเลยที่ผู้เล่นหลายคนต้องประสบปัญหานี้รวมถึงผู้จัดการทีมและแฟนบอลด้วยเขาไม่ได้เป็นคนเดียวที่ประสบปัญหานี้ แต่เขากำลังหลงทางในช่วงเปลี่ยนผ่านจริงๆผมไม่เข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงไม่มีข้อเสนอเมื่อสัญญาของเขาหมดลง แม้ว่าเขาจะไม่ได้เก่งกาจอะไรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสำหรับผมแล้วเรื่องนี้มันน่าสงสัยมาก บางทีเขาควรถามตัวเองว่าเขามีความปรารถนาที่จะเดินหน้าต่อในอาชีพการแข่งต่อไปหรือเปล่าอ๋อเพราะผมรู้สึกว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับมาเซียลทั้งในแล้วก็นอกสนามเลย มันค่อนข้างยากนะที่จะหาคนดีๆสักคนเข้ามาในสนามซ้อมทุกเช้าและพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดตลอดเวลาเพราะคุณมีปัญหาในชีวิตคุณมีปัญหาในห้องแต่งตัวคุณมีปัญหาทุกที่ ดังนั้นหากผมเป็นอองโตรนี่มาเซียลผมคงถามตัวเองในกระจกว่า ผมยังอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่เปอร์ตี้นะครับได้ เตือนสติของอองโตนี่มาเซียบอกว่า ลองถามตัวเองดูสักหน่อยไหมว่าตอนนี้อยากเป็นนักฟุตบอลอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับ ก็คือว่าเป็นสิ่งที่ตำนานได้ออกมาชี้แนะรุ่นน้องแล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับ U-Score สามหกห้า ครับอัปเกรดความมันรางวัลคูณสองครับเดือนนี้ยิ่งเล่นยิ่งได้นะครับเล่นเท่าไหร่รุ้นรางวัลได้สองเท่าเลยกับ U-Score สามหกห้า แอดไลน์ไปได้ครับ แอท U-Score สามหกห้า มีแอดนำหน้าด้วยครับกิจกรรมของเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบกันยายนนี้เท่านั้นครับเป็นกิจกรรมของเดือนกันยายนที่เอามาฝากกันก็แจกของรางวัลเพียบครับแจกเสื้อฟุตบอลพร้อมกับลายเซ็นของนักเตะ นะแจกเงินรางวัลนะครับแล้วก็ลุ้นแจ็คพอตแตกฟรีตั้งห้าล้านบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็จัดถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับอันนี้เป็น สิทธิพิเศษส่วนบุคคลนะครับถ้าใครสนใจก็เอาถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากัน อ่ะมาทิ้งทวนกันที่ข่าวสารของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับล่าสุดก็ไม่ขอวิจารณ์แมนยูชี้ว่าเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าแล้วกัน ดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับกองกลางของชิโรนาครับปฏิเสธที่จะวิพากษ์วิจารณ์ถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าแม้ว่าเขาจะมีช่วงเวลาอันย่ำแย่ในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ตาม ฟานเดอร์เบกครับเคยเป็นดาวเด่นของทีมในยุคของ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่มีเจนฮากคุมเนี่ยชุดนั้นน่ะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบเก้า และด้วยผลงานของเขาทำให้แมนยูเดินหน้าคว้าตัวร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ถัดมายังไงก็ตามเขาตกเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดที่แมนยู ลงเล่นไปเพียง สิบหก นัดตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงลงเล่นเพียงนัดเดียวให้กับทีมในฤดูกาลที่แล้ว เมื่อถูกถามถึงอดีตต้นสังกัดเก่านะครับแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีอย่างฟานเดอร์เบกเองยืนยันว่าไม่มีอะไรในแง่ลบที่เขาจะพูดถึงแมนยูพร้อมยืนยันว่าจะนำบทเรียนจากที่นั่นน่ะ ไปใช้ในอนาคตแล้วก็ปรับเปลี่ยนไป ฉะนั้นของดอนนี่เองนะครับก็กล่าวกับ อี เอส พี เอ็น Netherlands นะครับเขาบอกว่า ผมพยายามที่จะสนุกกับตัวเองให้ได้อีกครั้งและผมก็ทำแบบนั้นได้ กิโรนาเป็นสโมสรที่สวยงามและมีแนวทางการเล่นฟุตบอลที่ดีและผมคิดว่าผมสามารถช่วยในเรื่องนั้นได้ และผมกำลังทำงานหนักเพื่อเรื่องนั้น ชัดเจนว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายทั้งแมนยูและก็ผมมันเป็นเรื่องในอดีตและผมไม่มีคำวิจารณ์ในเชิงลบใดๆเกี่ยวกับพวกเขาแม้แต่คำเดียว แน่นอนว่าผมไม่ได้ลงเล่นที่นั่นมากเลยแต่ผมได้เรียนรู้ในหลายเรื่องเพราะที่นั่นมีผู้เล่นดีๆหลายคนอยู่รอบตัวและคนดีๆหลายคนในสโมสรผมจะนำประสบการณ์เหล่านั้นติดตัวไปด้วยในอนาคต โอ้โหให้สัมภาษณ์ดีมากนะครับสำหรับ ฟานเดอร์เบกนะครับไม่ขอวิจารณ์ทีมเก่าแล้วก็ขอว่าจะเอาประสบการณ์ที่ดีๆที่ได้จากแมนยู ไปปรับเปลี่ยนการใช้ในอนาคตอีกนะครับผมโอ้โหก็คือการให้สัมภาษณ์ที่ มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ สุดยอดจริงๆครับสำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบก ก็ขอให้ฟอร์มปังๆนะครับไปเล่นที่จิโรนาที่ลาลิกาสเปน ขอให้ฟอร์มดีนะครับดีวันดีคืนขอให้ เล่นบอลอย่างสนุกสนานนะครับ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งก็ยังโอเคแล้ว สำหรับดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยครับวันเสาร์แบบนี้มีบอลเตะเพียบครับอย่าลืมดูบอลกันด้วยนะช่วงเย็นนะครับดูแลสุขภาพครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยทำอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็ขอให้ได้เงินหมื่นได้เงินแสนกันทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ